ฝ้ายค่ะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอเครื่องสองตะกอนะคะ คุณลูกค้าขาลายนพเก้าสีกรมจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ จัดส่งนะคะผ้าฝ้ายเนาะผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอเครื่องสองตะกอนะคะ ลายนพเก้าเนาะให้กับคุณพี่นะคะ คุณพี่ช่อผกานะคะ อยู่อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ วันนี้นะคะ จัดส่งสินค้าจากร้อยเอ็ดนะคะ ไปที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ คุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลย ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ ที่สั่งซื้อนะคะนี่เลยค่ะ ผ้าถุงผ้าสำหรับนำไปตัดผ้าถุงผ้าสำหรับนำไปตัดผ้าถุงนะคะ พี่ขาสวยๆแบบนี้เลย สีกรมจ้าสีกรมลายนพเก้าสีกรมลายนพเก้าสวยๆนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ ที่คัดเลือกคัดสรรนะคะ มาให้คุณลูกค้าอย่างดีเลยจ้ะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าชอบผืนนี้นะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยโทรเข้ามานะ 0890416008 0890416008 นะคะ คุณลูกค้าค่ะ มีให้เลือกให้ชมเยอะเลยเห็นไหมสวยไหม นี่ค่ะ คุณลูกค้าค่ะราคาผืนละ 690 บาท ราคาผืนละ 690 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ขนาดหน้าผ้า ขนาดหน้าผ้า 100 เซนขนาดหน้าผ้า 100 เซนนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่ 180เซนติเมตรความยาวอยู่ที่ 180เซนติเมตรค่ะ คุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมแบบนี้เลย สวยพรีเมียมแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาดูด้านในก่อน ด้านในนะคะ เป็นงานผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอเครื่องสองตะกอ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอเครื่องสองตะกอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทย ยินดีนำเสนอให้กับคุณลูกค้านะคะ ในทุกๆวันเลยนะ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะ สามารถส่งตัดได้เลย สามารถส่งตัดผ้าถุงได้เลยนะคะ มีคุณลูกค้าสั่งตัดแล้วสวยๆนะผืนนี้นะนิ่มด้วยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบแบบว่าเนื้อผ้าที่มันบางเบาไม่หนานะคะ แนะนำเป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอเครื่องสองตะกอของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ เพราะว่ามีหลากหลายลายมากๆ มีหลากหลายลายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลายขอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลายขอนะคะ คุณลูกค้าค่ะ หรือว่านะคะ จะเป็นลายนะคะ จะเป็นลายขอลายลิซ่าลายนพเก้าเนาะคุณลูกค้าขาลายขอดอกรักนะคะลายขอดอกรักลายขอพระเทพคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้กับคุณลูกค้าทุกท่านทั่วไทยเลยนะคะบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม 690 บาท 690 บาท คุณลูกค้าขาสวยมากนะ งานเนี้ยบมากเลยนะ เป็นงานผ้ามัดหมี่ทอเครื่องสองตะกอที่ลายสวยลายชัดมากๆคุณลูกค้าขาสีนี้ขายดีเนาะ best seller ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเลยค่ะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลย สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้กับคุณลูกค้าทุกท่านทั่วไทยเลยค่ะคุณลูกค้าคะยินดีนะจ๊ะยินดีนะจ๊ะมีของขวัญให้ด้วยนะ มีของแถมให้ด้วยนะคะ มีของแถมให้ด้วยนะ คุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจเนาะเหมือนคุณพี่นะคะ คุณพี่ช่อผกานะคะ ขอบพระคุณคุณพี่ช่อผกามากๆเลยนะ ที่สั่งซื้อเนาะ ผ้าถุง ผ้าสำหรับนำไปตัดผ้าถุงเนาะจากร้านแม่มะลิผ้าไทย ยินดีนำเสนอให้กับพี่ๆในทุกๆวันเลยนะพี่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะคุณลูกค้าขาฝากด้วยเนาะสินค้านะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยมีให้เลือกหลากหลายรายการนะคะ คุณลูกค้าสามารถเข้าชมรีวิว สามารถเข้าชมรีวิวย้อนหลังนะคะ หรือว่านะคะชื่นชอบนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอที่อยู่ทางด้านหลังนะคะ ที่คุณลูกค้าได้เห็นอยู่ณตอนนี้นะคะ หน้าร้านนะคะอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดหน้าร้านอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนี่เป็นหน้าร้านนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นหน้าร้านนะคะ อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดสามารถนะคะมาชมมาช็อปสินค้าได้เลย สามารถมาชมมาช็อปสินค้าได้เลยค่ะ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดจะมีอยู่ 2 สาขานะคะ ในปั๊มปตท3แยกจุรีเวชตรงข้ามธนาคารธอสอยู่เยื้องๆโรงแรมธนินทร์กรีนปาร์คอยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชนะคะ และอีกสาขาหนึ่งก็จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดร้อยเอ็ดเห็นไหมคะที่ได้รับรางวัลอันดับหนึ่งเลยนะคะสถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่แบบว่าโอ้มีคุณค่านะคะวัฒนในเรื่องของวัฒนธรรมด้วยนะคะ แล้วก็ เกี่ยวกับนะคะช่วงเศรษฐกิจนะคะ หลาย ๆ อย่างเลยคุณลูกค้ามาดูมาชมมาเที่ยวกันนะที่หอโหวดนะคะ ร้านเรานะคะอยู่ช็อป จะมีทั้งหมดนะหอโหวดจะมี 35 ชั้นใช่ไหมคะช็อปที่เป็นโซนของฝากจะอยู่ชั้น 3 ร้านเราอยู่ชั้น 3 นะคะ ร้านของฝากร้อยเอ็ด by ร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าขาฝากชมฝากช็อปด้วยฝากชมฝากช็อปด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยู่ร้อยเอ็ดนะไปชมไปช็อปได้เลยนะคะมาหานุ่มที่นะคะในปั๊มปตทสามแยกจุรีเวชก็ได้ หรือว่าจะไปช็อปนะคะ ถ้าได้ไปเที่ยวที่ร้อยเอ็ดที่หอโหวดร้อยเอ็ดนะฝากด้วยนะคะ ฝากร้านของฝากร้อยเอ็ดของเราด้วยนะคะ คุณลูกค้าขายังไงก็ฝากด้วยค่ะ สินค้างานผ้าไทยผ้าทอสวยแสสวยๆเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะมอบเป็นนะคะงานของขวัญงานเกษียณนะคะ ขอทำเป็นของรับไหว้งานแต่งสุดพรีเมียมก็ยินดีค่ะ คุณลูกค้าคะหรือว่านะคะ จะนำไปตัดเป็นผ้าถุงผ้าไทยใส่ร่วมงานงานกฐินเนาะเดี๋ยวใกล้เดี๋ยวจะออกพรรษาแล้วนะใกล้บุญกฐินนะคะ คุณลูกค้าค่ะมีบุญกฐินเนาะทอดผ้าป่านะคะ คุณลูกค้าค่ะแล้วก็งานผ้าถุงผ้าไทยอีกหลาย ๆ อย่างเลยเนาะงานแต่งงานบวชนะคะ หรือว่าจะไปร่วมงานเกษียณที่มีเยอะมากเดือนนี้ แบบว่าได้ออกงานบ่อยเลยล่ะคุณลูกค้าเนาะตัดชุดสวยๆนะคะ ไว้อัปเดตถ่ายรูป <laughs> ไว้อัปเดตถ่ายรูปกันเยอะๆนะคะ คุณลูกค้าขาในวันสำคัญในงานเทศกาลต่างๆเนาะคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ ของขวัญของฝากเสื้อผ้าสวยๆนะคะ ที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ในตอนนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าชื่นชอบนะคะ สินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะ อยากให้นุ่มนะคะทำรีวิวสินค้าตัวไหนเป็นพิเศษคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ คลิปนี้ EP นี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ช่อผกานะคะ อยู่อำเภอพนมทวนนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป EP ต่อไปนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะ